มีอะไรหรือเปล่า นี่ เคาะกระจกแบบเนี้ยจะมาขอตังค์หรือไงฮะ
เออคุณพี่ทำเงินตกไว้อะครับ
เงินพี่
ครับผม
เออน้องคะ ถ้าเงินพี่มันหล่นแค่บาท2 บาทหรือ10 บาท20 บาทเลยน้องเก็บไปเถอะค่ะ พี่ให้ค่ะ เอาไปกินข้าวเอาไปกินน้ำอะไรก็ได้ค่ะ
เงินที่หล่นพี่ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
โอ๊ยไม่เอาหรอกค่ะน้อง เศษเงินถือว่าทำบุญทำทานนะคะน้องเอาไปใช้เถอะค่ะ
แต่อันนี้นะครับเงินที่หล่น
นี่เงินพี่เหรอ
ใช่ครับมันหล่นอยู่ตามทางเลยครับ
หล่น หล่นตรงเนี้ยเหรอคะ
ครับผม
อุ๊ยโอ๊ยเอาสิคะน้อง แหม พี่เพิ่งเห็นนะคะว่าอู้ตายแล้วทำเงินหล่นเยอะขนาดนี้อุ๊ยนี่สับเพ่ามากเลยนะคะเนี่ยดูสิเงินตั้งหลายแสนทำหล่นได้ยังไงก็ไม่รู้อะเอาเป็นว่าพี่อะเป็นคนใจบุญนะคะเดี๋ยวพี่ อ่ะ เอาไปงี้ ให้ค่ะน้อง1,000
ไม่เป็นไรดีกว่าครับผมไม่รับดีกว่าครับ
ทำไมล่ะคะน้อง รับไปเถอะนี่แค่1,000เองค่ะ เศษเงินค่ะน้องเอาไปใช้ เอาไปกินเอาไปทำอะไรก็ได้ค่ะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ก็ได้น้องเอาไปเถอะ
มันเยอะเกินไปครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจริงๆครับ
อุ๊ยไม่เยอะหรอกค่ะน้องแค่เนี้ยนิดหน่อยนะเนี่ยช่วยพี่เก็บเงินให้พี่ขนาดเนี้ยพี่ก็อยากให้เป็นสินน้ำใจไงคะถือว่าช่วยเหลือกันทำดีได้ดีไงน้องอะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เอาครับผมไม่ทำดีหวังผลครับ
โอ้ยน้องคะแหมเงินเนี่ยพี่ให้น้องก็เป็นของน้องอยู่แล้วทำดีหวังผลอะไรกันทำดีมันก็ต้องได้รับผลตอบแทนสิคะเอาไปเถอะนะ นะพี่ให้ หรือยังไงหรือจะยังไง
น้ำในรถพี่ยังกินอยู่ไหมครับ
อันเนี้ยเหรอ อันนี้ไม่ใช่น้ำค่ะ อันนี้นม โปรตีน 29 กรัมเลยค่ะน้อง พี่เนี่ยพกติดรถตลอดแหละ
อันนี้แหละครับผมเอาอันนี้ก็ได้ครับ
ทำไมอะชอบกินนมเหรอ
ครับผมชอบดื่มนมครับ
งั้นอ่ะพี่ให้ อ่ะแล้วก็เอาเงินไปน้อง เอ้ยไปไหนเนี่ยอู้ตายแล้วเอ้ยเดี๋ยวสิอุ้ยอ้วนรีบไปไหนเนี่ยน้องรอพี่ก่อนสิ นี่มาเอาเงินไปก่อนสิโอ๊ยโหทำดีขนาดนี้ไม่เอาเงินได้ไงเนี่ยน้อง น้อง หายไปไหนแล้วเนี่ย เร็วจริงๆเลยนี่วิ่งหรือกิ้งไปวะเนี่ยตัวกลมๆเนี่ยฮะ
พี่ครับ
ว่าไงครับน้อง มีอะไรครับ
ผมเจอทองหน้าบ้านพี่ครับ
น้องเจอที่ไหนอะ
หน้าบ้านเลยพี่ทองเส้นเบ้อเร่อเลยครับ
ไอ้นี่แม่งเป็นคนดีว่ะ
ผมคืนให้พี่ครับ พอดีผมต้องรีบไปแล้วครับ ผมเก็บไว้ให้นะครับ
น้องน้อง
ไอ้น้อง มึงจะวิ่งหนีทำไมเนี่ยฮะ
ผม เหนื่อยครับผมก็เลย วิ่งมากินน้ำตรงนี้
วิ่งมากินน้ำอะไรฮะวิ่งมาสักไกลเลยวิ่ง โอ้
นี่ที่คุณวิ่งตามเขามานี่เพราะคุณอยากตอบแทนเขาใช่ไหมคะเพราะเขาช่วยเหลือคุณแล้วเขาไม่ยอมรับของตอบแทนใช่ไหมคะ
ของตอบแทนอะไรอะคุณนี่มันไม่ใช่ทองของผมผมเอามาเนี่ยจะมาคืนเขาเนี่ยไอ้น้องเอาไปเลย ทองเส้นนี้มันไม่ใช่ของพี่เองก็เก็บไว้เลย
อ้าว จะไม่ใช่ของคุณได้ไงก็ฉันเห็นน้องเขาเนี่ยเก็บทองเนี่ยได้จากหน้าบ้านคุณแล้วเขาก็คืนคุณเลยอะ
ก็เก็บได้จากหน้าบ้านผมก็จริงแต่มันไม่ใช่ของผมไงมันจะเป็นของใครไม่รู้เออไอ้น้อง ทองเส้นนี้เองเก็บไว้เลยหรือถ้าเองเป็นคนจิตใจดีแบบนี้นะเองเอาไปแจ้งตำรวจเอาไปแจ้งความแล้วให้เขาตามหาเจ้าของว่าเป็นของใคร เนี่ยแต่ถ้าตามแล้วมันไม่มีเจ้าของอ่ะเองก็เก็บไว้เผื่อมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเองได้บ้างเนี่ยจะมานั่งใส่เสื้อขาดขาดกางเกงขาดขาดเนี่ยหน้าดำๆอ้วนๆอมอะไรไว้เนี่ยข้าวเนี่ยสองข้างเนี่ยทำไม เก็บไว้เนี่ยทองเส้นนี้เปลี่ยนชีวิตเองได้แต่ต้องรอให้มันไม่มีเจ้าของก่อน
ผมเก็บไว้ได้ใช่ไหมครับ
เก็บไว้ได้แต่แกต้องไปแจ้งความก่อนเองอ่ะเออแล้วถ้าไม่มีเจ้าของก็เก็บไว้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจะเอามาให้พี่ทำไมมันไม่ใช่ของพี่
ครับผม
พี่ไปแล้ว โหเล่นวิ่งมาสักไกลเลยถ้ากูไม่ควงมาไม่ทันหรอกโอ้โห
นี่น้อง น้องก็ทำความดีอ่ะไม่เห็นต้องวิ่งหนีแบบนี้เลย
คือผมวิ่งมากินน้ำตรงเนี้ยครับ
นี่น้องหิวน้ำ ก็ยืนกินตรงนั้นก็ได้ไหมไม่เห็นต้องวิ่งมาขนาดนี้เลย
คือ ผมจะเอาไปให้ยายที่บ้านผมอะครับ พอดีผมอยู่กับยาย แค่สองคนนะครับ ผมก็ ตั้งใจจะเอานมนี้ไปให้ยายจริงๆครับ
ก็ พี่เห็นน้องกินไปแล้วนี่
คือผมวิ่งมาเหนื่อยอะครับแล้ว ผมอยากกินจริงๆอะครับผมก็เลยเปิดกินไปแค่ นิดเดียวเองครับ
โห นี่ น้องแล้วน้องวิ่งมาจากที่ไหนเนี่ย บ้านเราอยู่ไหนนะฮะ
บ้านผมอยู่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ โอ๊ย นี่น้องวิ่งมาเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
พี่ถามหน่อยแล้ววิ่งไปเชียงใหม่อ่ะกี่วันจะถึงเนี่ยคะน้อง
ผมตั้งใจจะวิ่งไปหายายให้เร็วที่สุดเลยครับ ผมไม่มีเงินขึ้นรถหรอกครับ พ่อแม่ผมเอาผมยัดใส่กล่องแล้วทิ้งไว้ครับ และยายผมก็มาเจอผมอยู่ใต้ต้นไม้ยายผมเก็บผมได้ครับ
โห นี่น้อง พี่เห็นใจน้องมากเลยนะ ชีวิตน้องนี่น่าสงสารมากเลยอะ
คือผมจนมากครับ คือ ผมผิดอะไรครับ ชีวิตผมถึงต้องมาเจอแบบนี้ครับ
เอาเป็นว่า พี่ให้เงินเนี้ย อ่ะให้น้องทั้งหมดเลยนะเอาไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านเถอะจะได้กลับไปเจอยายไวๆ
ที่วิ่งตามผมมาขนาดนี้ ตั้งใจเอาเงินมาให้ผมเหรอครับ
ก็น้องมันเป็นคนกตัญญูพี่เห็นคนกตัญญูก็อยากจะช่วยเหลือเอาเป็นว่าถ้ามีอะไรที่พี่ช่วยเหลือได้อะบอกเลยนะเดี๋ยวพี่ช่วยเหลือเต็มที่เลย รีบกลับไปหายายได้แล้วไปน้อง
ผมขอบคุณพี่มากนะครับ ขอบคุณพี่มากจริงๆครับ
อืม คนดีแบบนี้
ยาย
โอ้ยทำความดีมันรู้สึกอิ่มเอมใจจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย รถ รถฉันหายไปไหนอะเมื่อกี้จอดอยู่ตรงนี้นี่นะ เฮ้ยก็จอดอยู่ตรงนี้แล้วหายไปได้ไงวะ เฮ้ยทำยังไงอะ นี่ ฉันลืมล็อกรถเหรอเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว คุณตำรวจคะรถหายค่ะ
เฮ้ยพี่ ส่วนแบ่งผมมา ผมเจอทองหน้าบ้านพี่ครับ
ทอง
พอดีผมต้องรีบไปแล้วครับ ผมเก็บไว้ให้นะครับ
เสร็จโจรสิครับ ส่วนแบ่งอะไรมึง ในมือมึงเนี่ยมีตั้งเยอะ
นี่มันความสามารถผมอันนี้มันแยกกัน
โอ้ความสามารถ มึงกล้าพูดเนอะ เนี่ยได้มาตั้งเยอะทองก็ไม่ใช่ของมึงทองก็ของกูเอาไปแค่นี้แหละ
เฮ้ยพี่นี่มันโบนัสแยกดิไม่เกี่ยวกันเอาตามที่เราตกลงกันดิ
มึงก็ได้ไปเยอะแล้วมึงอย่าโลภนะ
คือผมต้องเอาไปดูแลยายอะพี่ ยายผมอยู่ที่เชียงใหม่
มึงไม่มียาย มึงอยู่กับเมีย
เมียผมก็เหมือนยายแล้วพี่นี่แก่แม่งใช้เงินเยอะ
เห็นแก่ความกล้าของมึง ไป
น้ำในรถพี่ยังกินอยู่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่น้ำน้อง อันนี้นมฮูเร่ฮูเร่โปรตีน29 กรัม ไอ้มีมันหัวเราะ บ้านเราอยู่ไหนนะฮะ
อยู่เชียงใหม่
เล่นไม่ดีเชียงใหม่ครับ
3 2เชียงใหม่ ไม่ได้จริงๆผมต้องวิ่งไปถึงเชียงใหม่อะ
เออ บอกมา บอกมา เออ บอกมา ดูลำบากดีไง แล้ววิ่งไปเชียงใหม่อ่ะ กี่วันจะถึงเนี่ยคะน้อง
ก็ได้ไปเยอะแล้วมึงอย่าโลภนะ
ผมเล่นกับพี่ เล่นกับพี่มากเลยอะ
มึงก็